เราอยู่ในเกมมือถือสำรวจเมืองน้ำไขปริศนาจัดทีมต่อสู้กับปีศาจ ตัวเกมจะเป็นเวอร์ชั่นลองเล่นนะครับ ถ้าอยากซื้อตัวเต็มก็ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เปิดใน พี ซี มาก่อนเนาะ แล้วก็การตั้งค่าเนี่ย ไม่ได้มีปรับกราฟิกอะไรนะครับ ปกติแล้วก็ยากเนาะ มีแค่สองแบบนะครับ เดี๋ยวเลือกแบบยากไป ข้างล่างมีปุ่มให้เรากด เหมือนเป็นการสนทนาแบบรวดเร็วนะครับ จบไวอะไรแบบนี้ Memory เดี๋ยวกดไปเลยนะครับ เนี่ยมันจะคุยกันไวนิดนึงเนาะ แล้วจากนั้นเราก็เลือกช้อยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับ เนื้อเรื่องหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวตอบต่อไปก่อน รถจะหยุดที่ Bloomtown นะครับ ก็เป็นชื่อเกมเลย เรามาที่ Bloomtown นะครับ แล้วก็เป็นพี่น้องกันเนาะสองคนนี้นะครับ อันนี้มีให้เราอัพนะครับ มีอยู่สามแต้มเนาะ เราต้องอัพพวกความกล้านะครับ เสน่ห์ ความฉลาด แล้วก็พวกทักษะอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวเป็นพวกอ่ะเรียนรู้อะไรก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็เสน่ห์เอาไว้ที่หลังนะ เอาความกล้าแล้วก็ทักษะก่อน มีผู้ชายเดินมานะครับ นี้มาถึงบ้านของคุณปู่เราแล้ว มีเมนูเนาะ มีแผนที่นะครับ แล้วก็ มี quest ให้เราทำนะครับ หาเบอร์เกอร์เรา แล้วก็ฮอทดอก โอเค หาข้าวกินก่อนใช่ไหม น่าจะอยู่ที่ ครัวนะครับ การควบคุมเนี่ยจะเป็นการลากแบบอนาล็อกแบบนี้เนาะ แล้วก็ฮอทดอกนะครับจะอยู่ข้างบนใช่ไหมแบ่งน้องนะครับ น้องก็อยากกินเหมือนกัน คุณปู่อ่านหนังสือเสร็จก็มาคุยกับเรานะครับ เดี๋ยวเราต้องไปชั้นสองนะ แล้วก็เลือกห้องได้เลยนะครับ ใครจะอยู่ห้องไหนตรงนั้นมีโทรศัพท์นะ เหมือนจะดังอยู่ อ๋อ นี่คือโทรหาแม่ใช่ไหม แม่ไม่อยู่บ้าน อ๋อ มันเลือกว่าเราจะโทรหาใครนะครับ มิสเตอร์เรฟลี่อ่ะ Bloomtown Museum พิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็กดวางไป เดี๋ยวเราต้องไปชั้นสองนะครับ แล้วก็เลือกห้องสักห้องหนึ่ง มีอยู่สองห้องนะครับ น้องเลือกก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาดนะครับ ไม้กวาดอยู่ตรงนี้ แล้วก็จัดการพวกฝุ่นอะไรต่างๆ เหมือนเป็นเกมจำลองชีวิตนะครับ ที่เล่นได้เพลินๆเหมือนกันนะ ถ้าใครที่ชอบเกมแนวนี้ซื้อได้นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่ว่าตัวลองเล่นเนี่ยเขาให้เราลอง อ่า แค่บทแรกนะครับ จากนั้นเขาให้ทำอะไร อ๋อ ยังให้เราทำความสะอาดอยู่ใช่ไหมเป็นพวกหนังสือเก่าเอกสารเก่า เจอรูปภาพนะครับ ยังนอนไม่ได้นะ ปู่ไม่ให้นอนนะ เราจะต้องจัดการก่อนนะครับ ตรงไอ้โต๊ะทำงานเนี่ย โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ไม่ปิดไฟเหรอ อันนี้ฝันใช่ไหมเนี่ย คุณปู่มา ต้องไปหาน้องก่อนหรือเปล่า อ๋อ เราเดินน้องก็เดินใช่ไหม โอเค ตัวเกมมีแมปบอกนะว่าเราต้องไปที่ไหนนะ ตรง อ่า อะไรเอ่ยนะครับ สีแดงๆ ไปซื้อ เนยเหรอ อ๋อ ปุ่มวิ่งก็คือปุ่มลูกศรตรงนี้นะ เราจะวิ่งตรงถนนไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้ามตรงถนนก็ไม่ได้นะครับ ต้องข้ามตรงทางม้าลายอย่างเดียวนะ ตรงไหนนะ ตรงร้านนี้หรือว่า อ๋อ ร้านนี้นะครับ มีทอยลูกเต๋าด้วย เราต้องคุยตรงนี้เปล่า โอเค กด buy นะครับ แล้วก็ซื้อ butter อย่างเดียวใช่ไหม เอาของไปให้คุณปู่นะครับ เจอร้านขนมนะครับ หยุดซื้อก่อน มี lollipop กับ อ่า mint candy เหรอ เอาลูกอมมิ้นท์ดีกว่า ใช้ สี่สิบ สี่สิบ นะครับ เรามี หกสิบเอ็ด นะ ไม่เป็นไรนะครับ เงินคุณปู่ เดี๋ยวค่อยขอคุณปู่เอา โอเค ได้ candy นะครับ เอามา เอามาแบ่งน้องนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ